หนึ่งคำแนะนำจากบัญชีที่คุณต้องระวังนะคะ ถ้าวันนี้คุณเป็นคนหนึ่งที่ทำธุรกิจในรูปของนิติบุคคลไม่ว่าคุณจะเป็นห้างหรือจะเป็นบริษัทก็ตาม อะไรที่อาจจะสร้างปัญหาในอนาคตจากคำแนะนำของบัญชีนะคะ นี่เป็นเคสลูกศิษย์ของพี่นวลที่ได้มา private consult อะค่ะ ซึ่งคำแนะนำนี้ค่ะทำให้ลูกศิษย์พี่นวลนะคะ เจอเรื่องของภาษีอะค่ะ เจอ ถ้าไม่รู้วิธีการที่จะแก้ไขก่อนนะคะ เพราะว่าลูกศิษย์พี่นวลทำธุรกิจในรูปของบริษัท แล้วปรากฏว่าได้รับคำแนะนำนะคะจากบัญชีนะคะ ให้ดึงเงินนะคะออกจาก กิจการได้เลย เพราะว่า บริษัทเนี่ยได้เสียภาษีไปเรียบร้อยแล้ว สิ่งที่เกิดขึ้นคือ เมื่อกรรมการเนี่ยนำเงินออกไปปุ๊บเนี่ยค่ะ ปรากฏว่าในงบการเงินตรงนี้ค่ะ มันจะไปสอดแทรกอยู่ในคำว่า ลูกหนี้เงินกู้ยืมกรรมการ และเมื่อมีคำว่าลูกหนี้เงินกู้ยืมกรรมการนะคะ ถ้ากิจการของคุณนะคะเสียดอกเบี้ยให้กับแบงก์เพราะกู้เงินมาลงทุน ตัวกรรมการเองก็ต้องเสียดอกเบี้ยตรงนี้นะคะ ให้กับกิจการของตัวเอง และถือเป็นรายได้ของกิจการที่จะต้องนำไปเสียภาษีให้กับทางกรมสรรพากรด้วย และนี่นะคะคือหนึ่งสิ่งถ้าวันนี้ค่ะ เพื่อนๆอาจจะได้รับคำแนะนำจากบัญชีแบบนี้ก็ต้องระมัดระวังนะคะ เพราะว่ามันจะสร้างปัญหาในระยะยาวให้กับเพื่อน และที่สำคัญนะคะ คนที่เป็นเจ้าของกิจการก็เชื่อนะคะ เพราะว่าตัวเองไม่ได้จบบัญชีถูกไหมคะ มันก็ไม่แปลกอะค่ะ ถ้าวันนี้คือ ถ้าเราโชคดีอะค่ะ เจอคนทำบัญชีที่ดีอะค่ะ ที่มีอยู่เยอะแยะมากมาย แต่บางครั้งอะค่ะ เราก็อาจจะเจอคำแนะนำที่ไม่ถูกต้อง เพราะฉะนั้นนะคะ พี่นวลว่า หนึ่งสิ่งที่จะทำให้เจ้าของกิจการนะคะทำธุรกิจแบบปลอดภัยและสบายใจนะคะ ก็คือความรู้ทางภาษีที่ถูกต้อง ซึ่งพี่นวลเองนะคะ ก็สอนเทคนิคอะค่ะในการแก้ปัญหาแล้วก็ช่วยนะคะ กิจการให้สามารถเอาไปใช้วางแผนประหยัดภาษีได้ด้วยตัวเองทั้งชีวิตนะคะ ถ้าเพื่อนๆเป็นคนหนึ่งนะคะ ที่อยากแก้ปัญหาเหล่านี้นะคะ ก็สามารถมาเจอกันนะคะที่ private consult หรือ VIP Group Coaching นะคะ เอาปัญหานะคะในกิจการมานะคะ ให้พี่นวลนะคะชี้ช่องนะคะ แก้ปัญหาแบบถูกต้องถูกวิธีและถูกกฎหมาย 100% ค่ะ ถ้าใครนะคะสนใจอยากมา private consult เหมือนลูกศิษย์พี่นวลนะคะ ก็สามารถทักทีมงานเพื่อรับราคาพิเศษได้ค่ะ จำไว้อย่าเพิ่งเสียภาษีถ้ายังไม่ได้เจอกับอาจารย์นวลเพราะมีวิธีประหยัดภาษีที่คุณคาดไม่ถึงอีกเยอะค่ะ